อาจารย์ท่านเดาสิว่า มือข้าข้างไหนคือหมากดำ หากอาจารย์เดาผิดแล้วก็ถือว่าข้าชนะ ถ้าข้าชนะแล้วก็อาจารย์ต้องรับปากข้าเรื่องหนึ่งไม่ว่าภายหน้าไห่ซื่อทำเรื่องใดผิดท่านด่าข้าลงโทษข้าได้แต่ห้ามไม่สนใจข้าอีก ได้หรือไม่อาจารย์
เอาเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้ใครจับมาเนี่ยโอ้ยปล่อย
นี่ข้าเป็นปลาเหรอข้าไม่ใช่ปลาปล่อยข้า
ตะข่ายนิยามที่ทอได้ผสมเส้นได้ชั้นเลิศลงไปอย่าว่าแต่พวกเจ้าเลยต่อให้มีฉลามหลายตัวมาก็ทะลุไม่ได้แน่
จริงเหรอ
โจรถอยวันนี้หากเจ้าปล้นพวกเราเป็นการทำผิดมหันต์แน่
ปากแข็งใช้ได้นี่
จะเป็นใครอ่ะ
ใช่ข้าก็อยากรู้ แล้วถอดแล้ว สวย เอาโอ้ย้
โอ ย
บอกมา นายของพวกเจ้าเป็นใคร
จะว่าอะไรนะพวกเราไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจเหรอ
อุ้ยโอ้ยร้อนร้อนเอ้ย
จะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้ง
ร้อน
นายของพวกเจ้าเป็นใครกันแน่ทำไมต้องลงมือลอบฆ่าในเทศกาลสร้างหยวนด้วย
อะไรลอบฆ่าอะไรกันผู้ชายท่านนี้โทษหนักหนาเช่นนี้พวกเรารับไม่ไหว
ใช่แล้ว
ยังไม่บอกใช่หรือไม่ นี่
อุ้ย
ร้อนร้อนร้อนเฮ้ยเดี๋ยวก็สุกหรอกวีรบุรุษไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิต
ไว้ชีวิตด้วย
พูดหรือไม่พูด
ข้าพูดแล้วพูดพวกเรา
โอ้ยพูดพูดแล้วโอ้ย
คือ โอ้ย
เกือบตายเกือบสุก
โอ้ย
อาจารย์
คลานกลับไปบอกนายของพวกเจ้า ให้หยุดซะเดี๋ยวนี้ อดีตจะไม่ถือสา หากยังตอแยไม่เลิก ข้าไม่มีวันปล่อยเรื่องนี้ ไปง่ายๆเช่นแต่ก่อนแน่
ไปได้จะบอกให้หมดทุกคำเลยไป
อาจารย์
กลับไปกับข้า
ท่านผู้บัญชาการ
อาจารย์ ข้าไม่ได้จงใจจะปิดบังท่านนะ อาจารย์มือของท่าน
ข้าสอนเจ้ายังไง จำได้ไหม
เข้มงวดในวินัยวาจาเอ่ยกดคล้อย
ในเมื่อรู้ผิดยังทำผิดควรมีโทษยังไง
คนพวกนั้นมีเจตนาร้ายข้าเป็นห่วงท่าน
กลับไปสำนึกผิดซะ ขัดกฎ200จบ
เฮ้ย
เมื่ออะไรเนี่ยตาเจ้าแล้ว
เปลี่ยนม้วนเถอะ
ทำให้อาจารย์โกรธจริงเหรอ ลงซี่ นี่ ฟังไห่ซื่อ หมากกระดานเนี่ยจะโดนข้ากินเกลี้ยงแล้วจะเล่นไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ฟังไห่ซื่อ ทำอะไรเนี่ย เป็นอะไรไป เดี๋ยว
ถ้าทางอาจารย์จะอ่านจะเหนื่อยแล้วควรจะพักได้แล้วนะ หากอาจารย์ไม่อยากเดินหมากแล้วก็ไม่เช่นนั้นลองเดิมพันกับไห่ซื่อสักตาอาจารย์ท่านเดาสิว่า มือข้าข้างไหนคือหมากดำ หากอาจารย์เดาผิดแล้วก็ถือว่าข้าชนะ ถ้าข้าชนะแล้วก็อาจารย์ต้องรับปากข้าเรื่องหนึ่งไม่ว่าภายหน้าไห่ซื่อทำเรื่องใดผิดท่านด่าข้าลงโทษข้าได้แต่ห้ามไม่สนใจข้าอีก ได้หรือไม่อาจารย์
มือขวา
ข้าชนะแล้ว ตกลงกันแล้วนะภายหน้าอาจารย์ห้ามไม่สนใจข้าอีกนะ
แบมือซ้ายจะออกมา
อาจารย์
อยู่นี่นี่เอง
ท่านผู้บัญชาการฝ่าบาททรงมีรับสั่งให้ท่านพาผู้ทำภารกิจเข้าวังเพื่อรับตำแหน่งขอรับ
โจอิงตามเข้ามา
ไม่ได้เรื่อง
ด้านกับเส้นทางที่สำคัญ อาจารย์ได้ทำสัญลักษณ์ไว้บนแผนที่ให้เจ้า นำแผนที่กลับไปเตรียมตัวให้พร้อม รอพระประสงค์ของฝ่าบาทมาถึง เตรียมคนพร้อมออกเดินทาง ภารกิจครั้งนี้สำคัญยิ่ง เกี่ยวกับความปรองดองกับจู้เนียนมิอาจผิดพลาดแม้เพียงนิด สิ่งที่อาจารย์อบรมมาตลอดจะต้องจดจำในใจตลอดเวลา
ขอรับอาจารย์
แล้วก็ หากฝ่าบาททรงมีรับสั่งอันใดกับเจ้า อย่าได้ซักไซ้เด็ดขาด
เข้าใจขอรับ
อาจารย์ ไห่ซื่อยินดีรับราชองค์การแทนฟางจัวอิง
เฮ้ยอย่ามาก่อเรื่องนะ
ไห่ซื่อยินดีทำงานชดใช้ความผิดไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
เจ้าโง่หรือไงกันเนี่ยนี่ไม่ใช่เรื่องดีซะหน่อยนะถึงตอนนั้นเกิดแขนขาขาดไปจะอธิบายกับใครอะ
อาจารย์ ไห่ซื่อคิดว่าเรื่องบนโลกขอเพียงมั่นใจถึงครึ่งก็สามารถลองได้
คนในสำนักจี้เฟิง ไม่เคยมีคำว่าลองในพจนานุกรม มีเพียงเตรียมพร้อมอย่างดีเท่านั้น หากเจ้าเอาชนะจัวอิงได้ ก็ไปแทนเขาซะ
อาจารย์ ไอ้ซื่อ ถึงข้าจะเป็นพี่ใหญ่เจ้าแต่ในเมื่อเป็นการต่อสู้ข้าไม่ออมมือนะ
ข้าก็เช่นกันแสดงฝีมือหน่อย
ไห่ซื่อรีบวางมือซะฝืนต่อไปบาดเจ็บได้นะ นี่
ออมมือแล้ว
ไอตัวแสบเอ้ย
อาจารย์ข้าชนะแล้วโปรดมอบภารกิจให้ข้าด้วย
เอาไม้บรรทัดมา
อาจารย์ข้าทำผิดตรงไหนเหรอ
ยื่นมือมา
อาจารย์ท่านเคยกล่าวว่าศึกไม่เกี่ยงกลอุบายท่านเคยกล่าวว่าสำนักจี้เฟิง
อาจารย์ ครั้งนี้ปล่อยให้ซื่อเถอะขอรับ
หากเมื่อครู่คู่ปรับของเจ้าเป็นศัตรู เจ้าจะยั้งมือหรือไม่
ไม่ขอรับ
เจ้ารู้ไหมว่าผิดตรงจุดไหน
อาจารย์ ข้ารู้แล้วว่าข้าผิด เมื่อครู่จัวอิงบอกว่าจะไม่ออมมือให้ข้าแม้แต่น้อยแต่ในช่วงเวลาสำคัญจัวอิงกลับออมมือให้ข้านี่คือความผูกพันของพี่น้องดังนั้นเป็นมนุษย์ไม่อาจทำเพียงรักษากฎหากยังต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์และเหตุผลด้วย
งั้นยอมรับการลงโทษหรือยัง
ข้ายอมรับ
ไปห้องสงบจิตหันเข้ากำแพงสำนึกผิดคัดกฎอีก200จบคัดไม่เสร็จห้ามออกมา